สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารสองเรื่องสำคัญที่จะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลก็ได้มีการออกมายอมรับนะคะว่าน่าจะไม่ทันไทม์ไลน์เดิมที่ว่าจะแจกกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ และสำหรับเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป จะได้รับเงินเพิ่มพิเศษ เก้า เดือนรวดเลยนะคะ ตั้งแต่มกราคม หกเจ็ด จนถึงกันยายน หกเจ็ด ค่ะ คราวนี้เราก็มาดูในเรื่องแรกกันก่อนนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งสำหรับข่าวนี้เราก็นำมาจากไทย พี บี เอส นะคะ เขาได้แจ้งว่าทางนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท หลังจากที่มีการเลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่ง จากการที่ปปช.ยื่นข้อเสนอแล้วก็มีหนังสือตอบกลับจากกฤษฎีกา จึงต้องรับฟังความเห็นรอบด้าน ทำให้ไทม์ไลน์เดิมที่จะแจกในเดือนพฤษภาคมนั้น น่าจะไม่ทันแต่ยังไงก็ตามนะคะ ทางท่านจุลพันธ์ก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อและไม่ลดวงเงิน ไม่ลดจำนวนคน ยังคงแนวทางเดิม หลังจากนี้ก็จะนัดประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพิ่มเติมเพื่อรับฟังความเห็นต่อไปนะคะ โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็มีการกล่าวว่า หลังจากการพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว เมื่อได้เห็นหนังสือตอบกลับของคณะกรรมการกฤษฎีกา คำตอบเชิงกฎหมายไม่มีการไฟเขียวไฟแดง ไม่ได้ห้ามและไม่ได้สั่งการให้เดินหน้า เพราะไม่ใช่หน้าที่แต่เป็นความเห็นทางข้อกฎหมาย ซึ่งคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตก็มีหน้าที่รับฟังแล้วก็ปฏิบัติตาม เพื่อให้เข้าสู่กรอบของกฎหมายให้ได้ในที่สุดนั่นเองนะคะ โดยขั้นตอนหลังจากนี้ก็จะต้องรอให้คณะกรรมการปปช.ส่งหนังสือรายงานข้อเสนอแนะมายังรัฐบาลอย่างเป็นทางการ แล้วก็จะได้เชิญคณะกรรมการนโยบายเงินดิจิตอลวอลเล็ตมาประชุมเพื่อนำความเห็นของปปช.กฤษฎีกามาพิจารณาในคราวเดียวกัน แล้วจึงจะได้เริ่มกระบวนการในการฟังความคิดเห็นเพิ่มเติม ทำความเข้าใจกับหน่วยงานแล้วก็องค์กรอื่นๆที่ยังไม่เห็นเจตนาดีที่รัฐบาลพยายามจะทำยังมองไม่เห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะคะ ทางรัฐบาลก็จะต้องมีการสื่อสารให้ทุกฝ่ายเข้าใจตรงกัน แล้วก็เดินหน้านโยบายนี้ให้ได้ในที่สุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ตตอนนี้คำตอบที่ได้รับจากทางรัฐบาลนะคะ ก็คือจะเดินหน้าโครงการต่อไปเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ในกรอบเวลาเดิมที่คาดว่าจะจ่ายได้ในเดือนพฤษภาคม สอ องห้าหกเจ็ด นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับโครงการ ดิจิตอล Wallet ถ้าหากว่ามีรายละเอียดอื่นใดที่เพิ่มเติมมานะคะ ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ ส่วนเรื่องที่สอง อันนี้จะเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะตอนนี้คณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุเขาก็ได้มีการอนุมัติเงินออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับการแจกเงินเพิ่มพิเศษให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้บัตรประชาชนในการรูดซื้อสินค้านะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเฉพาะกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์นะ ต้องเน้นย้ำนะคะว่าไม่ใช่ทุกคนที่อายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับสิทธิ์ในเงินเพิ่มพิเศษนี้จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ได้รับสิทธิ์ผ่านเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตน ยังไม่ได้ไปเปิดบัญชี ยังไม่ได้ผูกบัญชีด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ก็เน้นย้ำเลยนะคะว่ายังสามารถยืนยันตัวตนได้ แล้วใครที่ยังไม่ได้เปิดบัญชีก็ไปเปิดบัญชีพร้อมกับผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักได้เลย เนื่องจากว่าเดี๋ยวเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้เขาจะโอนเงินเข้าให้ผ่านบัญชีธนาคาร แล้วเราก็สามารถไปกดเงินสดออกมาได้เลยนะคะซึ่งปกติแล้วเนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุตรงนี้เนี่ยจะได้รับเงินเพิ่มพิเศษกันมาต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแต่ละปีก็อาจจะได้รับไม่เท่ากันจำนวนเดือนไม่เท่ากัน อย่างปีที่แล้วเขาก็มีการให้ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ ในช่วงเดือนกันยายน สองห้าหกหก ปีที่แล้วเนี่ยได้รับกันคนละหกร้อยบาท แต่สำหรับปีหกเจ็ดนะคะ อนุมัติออกมาเรียบร้อยได้รับกันไปเลยคนละเก้าร้อยบาท นั่นก็คือเพิ่มให้เดือนละ หนึ่งร้อย บาท เป็นระยะเวลา เก้า เดือน ก็เท่ากับว่าจะได้รับ เก้าร้อย บาท แต่เขาจะไม่ได้จ่ายเดือนละร้อย แล้วก็ไม่ได้จ่ายรวดเดียว เก้าร้อย นะคะ แต่จะมีการแบ่งจ่ายทั้งหมด สาม งวด โดยงวดแรกนะคะ จะมีการจ่ายให้ในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคม และงวดที่สองก็จะเป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มิถุนายน งวดสุดท้ายจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กันยายนนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับใครก็ตามที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แล้วก็มีสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินตรงนี้ทุกคนแน่นอนส่วนสำหรับคนที่ยังมีอายุไม่ครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ แต่ว่าจะครบในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะคะ นั่นก็คือจะเป็นเรื่องของกลุ่มคนที่เกิดในปีพศสองห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้เนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน เก้าร้อย บาทนี้ด้วย เพียงแต่ว่าจะได้ไม่ครบเต็มจำนวน เก้าร้อย บาทนะคะ ก็คือจะได้รับเงินเพิ่มพิเศษ หนึ่งร้อย ก็ต่อเมื่อถึงเดือนที่เราอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นั่นเองนะคะ อย่างเช่นถ้าหากว่าเราเกิดในเดือนมกราคม สอง ห้าศูนย์เจ็ด เดือนมกราคมเราก็จะไม่ได้แต่เราจะไปได้รับในงวดของเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับเพียงแค่สองร้อยในวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มีนาคมนะคะเนื่องจากว่าเดือนมกราคมเราไม่ได้แต่ใครที่เกิดลดหลั่นกันลงมานะคะอย่างเช่นคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมสองห้าศูนย์เจ็ดก็จะเท่ากับว่าได้รับเพียงหนึ่งเดือนก็คือในเดือนกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดนั่นเองเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในปีสองห้าศูนย์เจ็ดจะเป็นกลุ่มเดียวนะคะที่จะได้รับเงินไม่ครบตามจำนวนเก้าร้อยบาทและถ้าหากว่าใครที่เกิดเดือนกันยายนสองห้าศูนย์เจ็ดเป็นต้นไปกลุ่มนี้ก็จะยังไม่ได้รับเงินเพิ่มพิเศษตรงนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีมากๆอย่างน้อยๆถึงเพิ่มให้แค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทก็ยังดีกว่าเราไม่ได้รับเงินใดๆเลยนะคะตรงนี้ก็ยังถือว่าเพิ่มมาให้ถ้านับรวมๆแล้วเก้าเดือนก็ได้เพิ่มมาเก้าร้อยบาทและเงินตรงนี้นะคะสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้เลยเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ดำเนินการเปิดบัญชีหรือว่ามีบัญชีแล้วแต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนก็ให้รีบดำเนินการเพราะว่าถึงเวลาปุ๊บเงินจะได้โอนเข้าให้ทันทีอัตโนมัตินะคะส่วนสำหรับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าเป็นผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางไปที่ธนาคารไม่สามารถไปเปิดบัญชีได้ตรงนี้สามารถทำหนังสือมอบอำนาจโดยไปที่สำนักงานคลังจังหวัดนะคะหรือจะเป็นอบต.เป็นเทศบาลก็ได้แล้วก็ไปแจ้งเขาว่าเราจะขอมอบอำนาจให้โอนเงินเข้ากับบัญชีของลูกหลานเรานะคะหรือเป็นบัญชีใดๆก็ตามที่ผู้สูงอายุนั้นต้องการที่จะให้โอนเงินเข้าก็ทำหนังสือมอบอำนาจแจ้งไปตอนนี้ก็รีบดำเนินการไว้ก่อนได้เลยนะคะและนี่ก็เป็นข่าวสารที่ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ